สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะครับ และหลายคนนะครับคิดถึงเซตเตอร์อย่างพรพรรณ เกิดปราชญ์นะครับ หลังจากที่เจ้าตัวไปเล่นลีกที่อินโดนีเซีย แล้วทางต้นฉบับนะครับลิขสิทธิ์ก็ปิดการมองเห็นนะครับ แล้วก็บล็อกทุกคลิปเลยนะทำให้คลิปไฮไลท์จังหวะเซตบอลสองนะครับ หรือว่าจังหวะบล็อกจังหวะขุดจังหวะเสิร์ฟอะไรก็แล้วแต่ของชมพู่โดนลบออกหมดเลยนะครับทำให้ข่าวสารต่างๆของชมพู่พรพรรณเนี่ย เงียบหายไปนะครับผมคิดถึงเหลือเกิน คิดถึงมากๆนะครับ วันนี้แอดมินก็เลยมีคลิปการฝึกซ้อมนะครับของชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์เจ้าตัวเนี่ยขยันฝึกซ้อมมากๆนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะมาช่วยทีมชาตินะครับผม ไปดูการซ้อมของชมพู่พรพรรณ เกิดปราชญ์ในลีกอินโดนีเซียดีกว่าครับ ไปกันเลย